สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดนะครับ เห็ดขอนไม้นะครับ หรือเห็ดซางนั่นเองนะเพื่อนๆ ครับ เห็ดชนิดนี้เนี่ยกินอร่อยครับ ชอบออกตามตอไม้ไผ่นะครับ ผุๆ นะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยเพื่อน นี่ครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ออกเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เยอะแยะครับ ข้างในนี่ครับ ชอบออกตามกอไผ่ที่มันผุๆ พังๆ นะครับ นี่ครับเพื่อน นี่กำลังเก็บนะครับ นี่ครับเพื่อน โอ้โห เยอะนะครับเพื่อน นี่เต็มกะละมังแล้วครับ ยังไม่หมดนะครับ เยอะแยะครับ นู่นครับ นะครับเพื่อน เผอิญว่ามีตอไผ่อยู่หน้าบ้านหนึ่งตอนะครับ เห็ดออกเยอะแยะเลยครับเพื่อน นะครับ สวย นี่ครับ เขาออกเยอะแยะ ออกตามตอไผ่นะครับ ตอไผ่นะเพื่อน นี่ครับ นี่ครับเพื่อนดูครับ นี่กำลังจะบานเลยครับเพื่อน เยอะแยะครับ กินอร่อยครับ เห็ดซางนะครับ นะครับ กินอร่อยมากครับ เอาไว้แกงเลียงก็อร่อยนะครับ นะครับ เยอะแยะครับ เพื่อนๆ โอ้โห กำลังออกเลยครับนี่ นะครับ อันนี้ยังไม่บานนะครับ นี่เก็บตอนเช้าเพื่อน ตอนเย็นมาเก็บไปหนึ่งรอบครับ เยอะแยะครับเพื่อน เห็นไหมครับ อันนี้เป็นกอไผ่ที่มันผุพังครับ อยู่หน้าบ้านเพื่อน นี่ครับ อันนี้บ้านผมเองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตอไผ่นี่อยู่หน้าบ้านเลยเพื่อน นี่ครับ นะครับ เพื่อนๆ คนไหนมีตอไผ่นะครับเพื่อน นะครับ อย่าไปเผาทิ้งนะครับ ทิ้งให้เขาผุพังเองครับ แล้วเห็ดก็จะออกให้เพื่อนๆ ได้กินครับ อร่อยครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเลยครับ หาอาหารรอบบ้านเพื่อนๆ ครับ นี่ครับ นะครับ เพื่อนๆ เยอะแยะเลยครับ <laughs> นี่ฟ้าทะลายโจรนะเพื่อน อยู่ข้างกับตอไผ่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เยอะแยะครับ กินอร่อยครับ เห็ดซางนะครับ นี่ครับเพื่อน เยอะแยะครับ เต็มกะละมังเลยครับ เก็บได้เยอะมากครับ นี่ครับ เห็ดซางนะครับ เพื่อน นี่ครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ พาเพื่อนมาเก็บเห็ดไปทำอาหารกินกันครับวันนี้ครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาเก็บอีกหนึ่งรอบครับ อันนี้นี่เก็บตอนเช้านี่ได้เยอะขนาดนี้เลยเพื่อน นี่ยังเล็กๆ ยังไม่บานนะครับ เดี๋ยวก็ให้เขาบานอีกนิดนึงก็จะเก็บตอนเย็นๆ อีกรอบนึงครับ เพื่อให้เขาโตอีกนิดนึงครับเพื่อน โตไวครับ วันเดียวก็โตแล้วครับเพื่อน เห็ด นี่ครับ ครับ ธรรมชาติให้มาครับ หากินง่ายครับเพื่อนครับ